นี่อะไรวะเรือเนี่ย
ไม้ตะเคียน
นี่ไงเรือขุดไม้ตะเคียน
เฮ้ยเรือขุดน้องแบบที่เราไปดูมาสิ
นี่ก็ขุดนะคุณดู
นี่มันเรือต่อโอ้ยถ้าเรือขุดงานดีกว่ากันเยอะ
ไม่คุณดู คือหมายถึงว่าใช้ต้นเหมือนกันแล้วก็เจาะเจาะเจาะแล้วอันนี้ถึงค่อยต่อ
อืม ห้ามปีนขึ้นห้ามโรยแป้งใครจะกล้าปีนวะไอ้บ้า
<laughs> ผมว่าอาจจะมีนะถ้าเขาเขียนขนาดนี้
เออโรยแป้งอาจจะมีแต่
เฮ้ย เป็นที่น่าสังเกตว่า
ปีนใครจะกล้า
เรือโบราณสมัยก่อนเป็นไม้ตะเคียนหมดเลยเหรอ
อาจจะมีเพราะคุณสมบัติเฉพาะตัวอะไรอย่างนี้เปล่าเช่น
เออผมคิดอย่างนั้น
กันน้ำมียางอะไรอย่างเงี้ย
เช่น มีน้ำหนักเบา
อืม
แล้วก็แข็งแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ แล้วเรือ
เนอะเพราะเรือโบราณส่วนใหญ่มันถึงออกมาด้วยแบบเวลาเราเจอทีไรเป็นไม้ตะเคียนทั้งนั้น
เนี่ย ดูสภาพของลำนี้กับลำแรกเลย ลำเนี้ยจะใกล้เคียงกับ ที่เราไปดูมา
ที่เป็นศาลาเรือโบราณ
คือแบบว่า
แล้วก็มีคนมาถวายนี่ไงเห็นไหม ห้ามนำแป้งขัดเรือเห็นไหม เป็นวิถีแห่งคนหาเลข
แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่รอยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคือทีแรกเขายังไม่มีป้ายไง กูว่านะ
เป็นไปได้
ก็คือมาโรยกันเข้าไปอ่ะ
<laughs>
จนต้องห้ามอ่ะ โอ้ยฝั่งนี้ก็มี
วัฒนธรรมนี้มันเป็นมรดกตกทอดของชุมชนชาวไทยคุณ
ใช่ครับการโรยแป้ง ผมว่าเมื่อกี้ถ้า เป็นคนแก่ๆมาเจอเต่าแบบที่เรา
อืม
ริมถนนอาจจะเอาแป้งไปโรยกระดอง
<laughs>